อ่ะมาครับมาครับมาครับ มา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 สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกท่านนะครับผมมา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  ใครเข้ามาแล้วสวัสดีเพื่อนพี่ๆด้วยนะครับผม มามามาใครอยากรวยหันมาทางนี้นะครับผม กราบสวัสดีเพื่อนพี่ๆนะครับผมทาง TikTok และทางเพจคือสยองขวัญด้วยนะครับ แป๊บนึงนะครับผม เอามาครับดูดูดันดันกันไปนะครับผม มามามาสวัสดีทาง TikTok สองหมื่นสองพันท่านนะครับผม แล้วก็ทางเพจ ทางเพจหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น เก้าคนนะครับผมหนึ่งหมื่นเก้าคนนะครับผมมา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  แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยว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  เอามาครับมาครับดูดูดันดันไปก่อนนะพี่นะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หม่อมก่อนนะครับผม มามามาคนละแชร์สองแชร์สามแชร์สี่แชร์แปดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคครับคืนนี้เราจะพาเพื่อนพี่ๆมาหาโชคหาลาภ อีกแล้วนะครับผม ใครที่ยังไม่มีเลขเด็ดนะครับผม มาเลยพี่ดุนดุนดันดันมาทางนี้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มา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  โอเคครับแป๊บนึงนะพี่ ภาพชัดเสียงชัดนะครับ มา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  โหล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  โอเคภาพชัดนะครับผมมาสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆมาหาเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนทองด้านหลังของผมนะครับ เพราะงวดที่แล้วเราได้เก้าศูนย์จะจ่ายจังๆช็อตเดียวเลยนะครับผม เอ่อคนที่ถูกก็ดีใจด้วยนะพี่นะคนที่ยังไม่ถูกงวดนี้ก็จัดไปนะพี่นะ อ่ามาครับมาครับมาครับ อยากได้เลขอะไรอธิษฐานไว้ในใจนะพี่นะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้หม่อมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มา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  แป๊บนึงนะพี่นะ บรรยากาศเย็นวิเวกวิเวกมากเลยนะพี่นะ <laughs> ขนลุกอ่ะ อ่ะ วันนี้เรามาแล้วพี่นะรู้สึกมีน้ำดงน้ำแดงมา ถวายแล้วก็ พื้นด้านล่างงวดที่แล้วเรามาไม่มีนะครับ หน้างวดนี้น่าจะมีคนถูกเยอะพี่แล้วก็มีพื้น พื้นเป็นหญ้าสีเขียวให้เจ้าแม่นะครับผม อ่ามาครับกดหัวใจรัวให้หม่อมด้วยนะพี่นะ มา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 อย่าลืมแชร์พี่ใครแชร์แล้วขอบคุณด้วยนะครับผม แชร์แล้วขอบคุณด้วยพี่อุ้ย ตกใจหมดเลย มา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  ใครอยากรวยดุนดุนดันดันสวัสดีพี่เจียมด้วยนะครับผม นี่พี่เจียมนี่เจ้าประจำนะครับผม งวดที่แล้วพี่เจียมถูกหนึ่งสี่ไปประมาณแสนกว่านะครับผม อ่าวงวดที่แล้วนะครับ มันเห็นหนึ่งหนึ่งสี่ด้วยพี่แต่เราไม่ได้เอาเข้ามาแต่พี่เจียมเขามองเห็นนะครับ แต่เราไปเน้นเก้าศูนย์มากกว่านะพี่นะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่เจียมคนหล่อพี่ละพัสดานะพี่นะสวัสดีครับมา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 ใครอยากได้เลขเด็ดกดหัวใจรัวแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะพี่นะ อ่ะอย่าให้กำลังใจกดส่งดาวได้นะครับผมเห็นดาวไหมพี่ นี่เลยดาวอยู่ตรงนี้นะครับผมดาวดาวดาวทาง TikTok สวัสดีด้วยพี่นะ อยู่ที่บุญบารมีของพี่นะครับผมสวัสดีแม่ย่าเกตเที่ยงด้วยนะครับผมสวัสดีพี่ลินดา สุขสมศรีนะครับผมมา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  เดี๋ยวคืนนี้รู้เรื่องพี่ คืนนี้รู้เรื่องรู้เรื่องนะครับผมแต่ดูแล้วเจ้าแม่จะให้แค่สองตัวนะพี่นะ เคยมาขอสามแล้วไม่รอดนะครับผม อ่ะมาครับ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 ดูดูดันดันไปก่อนพี่ มามาเป็นกำลังใจผมนะพี่นะกดไลค์กดแชร์พี่ ยอดไลค์เอาไปแลกข้าวสารแล้วพี่นะยอดแชร์ไปแลกข้าวเหนียวนะครับผม เดี๋ยวรู้กันนะพี่นะคืนนี้จะจ่าจังๆพี่ มาครับมาครับมาครับดูดูดันดันไปก่อนว่าสวัสดีสี่หมื่นคนดูนะครับผมดูขึ้นแล้วครับผม ขอบคุณด้วยพี่ขอบคุณนะครับผม มา มามากดหัวใจรัวๆไปครับผมใครแชร์แล้วขอให้ร่ำให้รวยนะพี่นะ มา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  วันนี้เราจะไม่จุดธูป ไม่จุดธูป ไม่จุดเทียนนะครับผมเพราะว่า อ่ะมันเป็นเคล็ดลับของผมนะพี่นะ มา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 ดูดูดันดันไหมครับ โอเคนะครับผม มาใครพร้อมแล้วไปกันเลยพี่ทาง TikTok ด้วยนะพี่นะไป ไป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  งวดนี้จะจ่ายจังๆแน่เลยเอ้ย ไปครับไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะพี่นะไปกันเลยนะครับผม อุ้ยหาเฮ้ย ตายหาแล้วพี่ ลืมกล้องลืมเอากล้องไปโอ้โหจะไปรวยคนเดียวเลยพี่ แป๊บนึงนะครับผม ไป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  ไปบอกแล้วก็ไป อ่ะมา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  แม่ลืมเพื่อนๆพี่ๆซะแล้วจะรวยคนเดียวแล้วนะครับผม มาครับมาครับมาครับกดไลค์กดแชร์กำลังใจหม่อมด้วยนะพี่นะ อ่ะครับวันนี้เรามาอีกแล้วนะครับทาง TikTok เป็นไง ใครอยากรวยยกมือขึ้นนะครับผม มา มาครับ นี่นะพี่นังวดที่แล้วมายังไม่มีสนามหญ้าของเจ้าแม่เลย แต่วันนี้มาแสดงว่ามีคนถูกเยอะนะครับผม อ่าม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 า เอาละวะเอาละโหยลมเย็นแล้วเฮ้ย เจ้าแม่จ้าเจ้าแม่จ๋าวันนี้หม่อมหย่อยมาอีกแล้วนะโหจ้าจ้าจังๆเลยเจ้าแม่ เหมือนเจ้าแม่จะรับรู้ว่าพี่ ลมพัดเย็นเยือกเลย เมื่อกี้ยังร้อนอยู่เลยกูจะโดนไหมวะ สาธุสาธุเจ้าแม่ ปัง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 ไปเลยนะเจ้าแม่นะ ลมเย็นคนหัวลุกเลยพี่ เอาวะเป็นไงเป็นกันวะ มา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  สาธุเจ้าแม่วันนี้ วันนี้เดี๋ยวเราให้ดูตรงราก รากฐานต้นโพต้นตะเคียนพันปีของเจ้าแม่ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยส่องตรง ที่ต้นตะเคียนพัน ที่รากต้นตะเคียนเลยนะพี่นะ ใครอยากได้ตรงไหนเห็นอะไร ดุนดุนดันไปได้เลยนะพี่นะ มา สวัสดีทาง TikTok อย่าลืมขอใจกันให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมกดส่องใกล้ๆแป๊บนึง เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวขอส่องแป๊บนึงพี่ ตรงไหนที่ยังไม่เคยมีคนถู ตรงไหนที่ยังไม่เคยมีคนถูเดี๋ยวเราจัดให้นะครับผม ทางนี้รู้สึกมันจะสูงไปนะพี่นะ ไม่ใช่ตัวสั้นนะพี่นะตัวเราสูงนะครับผมแต่ต้นไม้เขาสูงนะครับเราเลยไม่ค่อยถึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้พี่พี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหม แป๊บนึงนะ มีใครเห็นไหม TikTok เห็นไหมพี่ มันสูง ต้นมันสูงกว่าตัวผมพี่ตอนนี้ผมใช้มือตะแคงขึ้นมานะครับผม อ่าแป๊บนึงนะพี่ เพราะว่า แป๊บนึงแป๊บนึง เราจะไม่ถูไม่ไถแล้วพี่นะ เราใช้ตามองนะครับผม เจ้าแม่จ๋าเจ้าแม่ขออีกนะขออีก งวดที่แล้วได้จะจะจังๆไปนะครับ เดี๋ยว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  แป๊บนึงแป๊บนึง เอาตรงนี้ก็ได้มั้ง ถ้าเจ้าแม่ ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วมั้ง แป๊บนึงครับ เอ้ยเดี๋ยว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  อ๋อ ผมว่าโดนเล่นแล้ว เชื่อในสิ่งที่เห็นนะพี่นะ เอาแล้ว แป๊บนึง โอเคนะครับผม ตกลงเลขสามหรือเลขเลขสองวะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ มือหนึ่งถือกล้องอีกมือหนึ่งถือไฟฉายผมจะเอานิ้วชี้พี่ดูไม่ได้นะครับ อันนี้รู้สึกเรา เราเห็นสองตัว เห็นสองตัวนะพี่นะ เออ แป๊บนึงพี่ เห็นหนึ่งหก หนึ่งหก แล้วก็ ถัดลงมาจากใต้ล่างหนึ่งหกจะเป็น สองห้าไว้พี่ หนึ่งหกกับสองห้านะครับ เราใช้สายตาดูนะพี่นะเราไม่ต้องไปถูเจ้าแม่เจ้าแม่เขาแสบนะครับผม หนึ่งหกกับสองห้า เอาเว้ยเอาเว้ย หนึ่งหกกับสองห้า เว็บแรกที่เราเห็นเลยนะพี่นะ เราเห็นสองห้าก่อนแล้ว เลื่อนไปดูด้านบน มันมีหนึ่งหก หนึ่งหกกับสามห้า อ่ะพี่ๆเพื่อนๆขึ้นคอมเมนต์มาก่อนนะครับเดี๋ยวลืมนะพี่นะ หนึ่งหก กับ สองห้า หนึ่งหกกับสองห้าเห็นไหมครับพี่เห็นไหมครับ อาจจะไม่มีใครเห็นนะพี่นะ เพราะว่า โอเคพี่เดี๋ยวเรา เอาส่องแค่นี้พอนะครับผม เพราะเรา ไม่อยากไปหลายที่พี่เอาแค่นี้พอ เนี่ยถ้าผมละสายตาจากตรงที่ผมมองเมื่อกี้ปุ๊บเราจะมองไม่เห็นเลยเราไม่เห็นเลยแล้วครับ โอเคแล้วเมื่อกี้ผมละหน้าจอไปแล้วนะครับ อ่ะเอาตามที่ผมบอกนะพี่นะหนึ่งหกกับสองห้านะครับ อ่ะหนึ่งหกกับสองห้านะพี่นะ เดี๋ยวพี่ไปจับ ตีคู่ได้เลยพี่แต่ผมให้สองช้อยนะครับงวดนี้นะครับให้หนึ่งหกกับสองห้านะพี่นะ เป๊ะแน่นอนพี่งวดนี้นะครับผมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยพี่นะสวัสดีพี่สุชาดาประธานศรีสวัสดีพี่อรุณด้วยนะครับผม ไม่อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยพี่นะ งวดนี้เราให้หนึ่งหกกับสองห้านะครับผม จะจะจังๆนะพี่งวดนี้นะครับ หนึ่งหกกับสองห้า หนึ่งหกกับสองห้า พี่เล่นตัวไหนก็ได้นะครับเราให้แค่สองตัวนะครับให้หนึ่งหกกับสองห้านะครับงวดนี้นะพี่นะทาง TikTok ได้ยินไหมครับอ่าทาง TikTok เก้า เก้าพันกว่าท่านนะครับผม อ่าทาง TikTok นะครับผมโอเคนะพี่นะไป มา พอแล้วครับผม เจ้าแม่ก็ให้เราเท่านี้แล้วนะครับผมให้สองตัวเป๊ะๆแล้ว โอเคพี่ๆเพื่อนๆก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับผมใครที่ถูกแล้วก็อย่าลืมมาทำบุญให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ของเราที่นี่ด้วยนะครับ โอเควันนี้เรารบกวนเจ้าแม่ตะเคียนพันปีเท่านี้พอนะครับผม ที่ถูมีเยอะแยะนะพี่นะเพียงแต่ว่า เรา จะเอาจุดไหนพอ แค่เราเอาจุดไหนมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับผม ขอให้พี่เพื่อนศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองนะครับผม สาธุสาธุเจ้าแม่ ชุดไทยต้องมา โดมโดมโดมสังกะสีเอ้ย โดมหลังคาต้องมีนะครับผมเจ้าแม่เดี๋ยวจัดให้นะครับผม หนึ่งหกกับสองห้างวดนี้นะเจ้าแม่นะ สาธุสาธุ เราจะไม่ถูไม่ไถที่ต้นนะครับผมเราจะ เดี๋ยวเจ้าแม่เขาเจ็บนะครับผมเจ้าแม่บอบช้ำมาหลายงวดแล้วนะครับผม อ่ะมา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  วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนพี่ๆด้วยนะครับผม มา อุ๊ยวันนี้เจ้าแม่น้ำแดงเพียบเลยนะน้ำแดงน้ำเขียวเต็มเลย เพียบเลยพี่ เราจะไม่เขย่าติ้วนะพี่นะเราเขาเขาให้แค่นี้นะพี่นะ แล้วพี่ก็ไปจับเอานะครับผมบนล่างก็ว่ากันไปนะครับ งวดที่แล้วก็แบบนี้พี่เราส่องแบบนี้เลย ส่องแบบ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึงพี่ ตั้งกล้องแป๊บนึง อู้จ้า อึ๊บ แป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวเปิด อ่ะสวัสดีทาง TikTok ด้วยนะพี่นะคงจะเห็นเลขกันแล้วนะครับผมเห็นเลขแล้วนะครับผม แล้วก็ทางเพจคือสยองขวัญด้วยพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะพี่นะ เพราะว่าเราก็เดินทางมาไกลนะครับผม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจรัวให้หม่อมเป็นกำลังใจด้วยนะพี่นะ ใครที่เห็นเลขเมื่อกี้ขึ้นคอมเมนต์มาได้นะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวผมลืมอีก ได้แล้วรีบไปซื้อเลยนะพี่นะรีบไปซื้อได้เลยนะครับผม อ่ะมาครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนพี่ๆนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาแล้วก็แฟนตัวจริงแฟนตัวยงด้วยนะพี่นะ วันนี้คนดูเยอะมากพี่ขอบคุณด้วยนะครับผมตอนนี้เหลือสี่ สี่หมื่น สี่สิบสองท่านนะครับผมสี่หมื่นสี่สิบสองท่านผมว่างวดที่แล้วให้แม่นนะงวดนี้คนเยอะแน่นอนพี่อ่ะทาง TikTok อย่าลืมนะพี่นะซื้อที่ไหนได้ซื้อไว้นะครับผม มามามาเดี๋ยว พรุ่งนี้สิแล้ว พรุ่งนี้เราจะ มาหาเจ้าแม่เพื่อที่ซื้อชุดมาถวายเจ้าแม่นะครับผม อย่าลืมนะพี่นะ รักเจ้าแม่ต้องซื้อของมาถวายเจ้าแม่นะครับผม หนึ่งหกกับสองห้า เดี๋ยวผมจะตัดให้พี่นะ หนึ่งหกกับสองห้าแต่ส่วนมากเจ้าแม่จะให้สองตัวนะครับผม จะซื้อหนึ่งหกหรือสองห้าซื้อไปเลย แต่ผมจะให้สามตัวพี่นะครับ เดี๋ยวผมไปตัดแล้วแล้วโพสต์ในหน้าหน้าเพจนะครับผม ผมจะให้ เอ่อ ให้ สามสองห้าหนึ่งชุดนะครับสามสองห้าหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เลขอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมไปตัดให้นะพี่นะแต่ตอนนี้เอาสามสองห้าไปนะครับสองตัวนะครับ สามตัวนะครับสามสองห้าถ้าสองตัวสองห้าครับซื้อไปได้เลยพี่ โอเคนะครับผม มาก่อนจากกันกดหัวใจรัวให้ผมเป็นกำลังใจก่อนนะพี่นะ มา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  ลมเย็นมาแล้วเว้ยพี่ ขนหูลุกตั้งแล้ววะพี่ โอเคครับไปอย่าลืมซื้อนะพี่นะซื้อไปได้เลยนะครับผม เสียงแล้ววะ เสียงแล้ววะพี่ เจ้าแม่เหรอ พี่เสียงคนเดินอะ เชี่ย แป๊บนึง พี่เสียงคนเดินเว้ย เชี่ยแล้วมึง ใครอยู่ไหมอะ พี่มีเสียงคนเดินเว้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ย แป๊บนึง มีใครมา ไปดีกว่าจะไม่ได้เรื่องนะพี่ อ่ะโอเคครับอย่าลืมที่ผมบอกนะพี่นะตัดให้แล้วนะครับผม ไปครับพี่เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาก่อนนะพี่นะพรุ่งนี้อย่าลืมซื้อนะพี่นะสามสองห้าสองตัวสามตัวแล้วครับผมสองตัวตัดไปสองห้าแล้วพี่ มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันว่าแล้วก็ไป ขนลุกว่ะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้ววะ